สวัสดีครับ ผมพาหุง ปริน และบูด พวกเราขอนำเสนอ Our Life Our Media นี่คือโรงเรียนของพวกเรานะครับ โรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเซเวียร์ สวยงามสงบเงียบใช่ไหมล่ะครับ สงบแค่ตอนพวกผมเรียนนะครับ ตัดภาพมาตอนพักกลางวันเลยดีกว่า หลังจากกินข้าวเสร็จแล้ว ผมกับเพื่อนๆ ก็ชอบมานั่งพักผ่อนและเล่นเกมออนไลน์กัน บางทีบุตรก็ชวนไปวิ่งเล่น ผมก็เลยวางโทรศัพท์ไว้ ปีศาจเกมก็ปรากฏออกมาจากโทรศัพท์ ก็บอกว่า
ข้าจะทำให้เด็กทุกคนติดเกม
ปีศาจเกมก็ร่ายมนต์ใส่โทรศัพท์
ผู้ใดแตะต้องโทรศัพท์นี้จะต้องติดเกมไปด้วย
เกมก็เอาโทรศัพท์ไปให้เด็กๆ โทรศัพท์นั้นมา พาหงก็เลยติดเกมทันที บุตรเห็นพาหงติดเกมมาก ก็เลยชวนไปวิ่งเล่นอีกครั้ง แล้วก็หาโอกาสร่ายมนต์เพื่อล้างคำสาปของปีศาจเกม ใช้สื่อออนไลน์ของผมเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในโรงเรียนใช้งานกันอย่างหลากหลายเลยครับ เช่น ใช้ค้นหาข้อมูล ทำงานส่งครู ใช้ตัดต่อคลิป ใช้เล่นเกมเพื่อฝึกสมองและผ่อนคลาย ใช้วาดรูปเสริมสร้างจินตนาการ ข้อคิดที่ได้ ถ้าเด็กๆเลือกใช้สื่อออนไลน์อย่างสร้างสรรค์ จะไม่ทำลายสุขภาพและจิตใจ แต่จะมีประโยชน์และพัฒนาความคิดความสามารถของทุกคนด้วย ดังนั้นเราควรเลือกที่จะใช้สื่อออนไลน์อย่างสร้างสรรค์นะครับ นี่แหละครับ Our Life Our Media พวกเราขอขอบคุณสำนักงานคณะกรรมการการส่งเสริมการศึกษาเอกชน มูลนิธิเพื่อพัฒนาการศึกษาเอกชน โดยสถาบันกัลยาณมิตร กองทัพอากาศ โรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเซเวียร์
จะทำยังไงดีนะคะผมก็ติดเกมได้